จริงเหรอ
ไม่
ไม่นี่แรงจริง
ไม่มีวิ่ง
บังเอียดไม่ได้ปลาหวิงมาด้วยครูเข้าใจไหม
ตัวนี้ก็พอแค่ได้
อ๋อไม่ได้ปลาหวิง อ่ะครับ ใจเย็นลูก
Sorry ass DJ.
โยวัสบสวัสดีครับวันนี้อยู่ผมบังเอียดเซียนปลากัดวันนี้เรามาจับปลากัดแหล่งไม้ใหม่ที่ไม่มีใครเคยจับมาดูกันว่าวังนี้จะมีปลากัดหรือเปล่าฝากกดไลค์กดแชร์ตามอะไรกันเลยเฮ้ยจะไปเอง ไหนกู ยังมั่วไง ไหน ไหนมัน
นั่นแบบนั้นไม่ใหญ่
ไหน
นู่นไปดูแล้วนู่นห่างฟ้านู่น
อ๋อนั่นครูว่าเย่
ไม่ใช่ตัวนั้นอีกตัวนึงนู่นข้างในนู่นไปแล้ว
ไหนกู
ศูนย์แล้ว
อัลโหลครูว่าตัวใหญ่เลยว่า
ไม่ใหญ่แบบนั้นเล็กอ่ะ
ไหนกูต้องให้ใหญ่เท่านี้กลางนะกู เออลูกพี่ เราบิดบินลาเลยไหมปือ ได้แล้วกู ไหนกูปลาบอกว่าไหนลูกพี่ เห็นมึงบอกว่าตัวใหญ่เมื่อกี้ เนยแล้วปลากัดอ่ะ เฮ้ยน่าหัวกลัวเฮ้ยเฮ้ยนี่หัวกลัวกันสุดๆพี่ เฮ้ยลูกพี่ถ้าเจอตัวใหญ่จัดการเลยนะ ในตรงนี้มีปลากัดจริงเหรอ
มีเลยบังเอียด
นี่มันจะได้ตัวจริงไงบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมลองในดิ มีจริงไหมอ่ะ
จริงบังเอียดมาแต่ไหน
มาจากประเทศนอกครับพี่ เฮ้ยไม่มีเลยเปิดลูกพี่ เฮ้ยกูร้อนเลยล่ะวังนั้นเฮ้ย
ดำป้า
ไหนใครมาเลยดิพี่ โอ้โหอะไรเนยป้า มันร้อนนัด
ลูกออดลูกออด
ระวังน้ำแทงลูก เดี๋ยวเร็วหัวกลัวมีไหมนะข้างในนั้น
เว้ย นี่ได้ปากกัด
อ๋อมีแต่ตัวเล็ก
นี่ปากกัดปากกัดมึงนี่ตัวเมีย เฮ้ยตัวเมียตัวเมียได้เลยเด้อ
ไหนลูกตัวเมียลูก มันน่าจะอยู่ตรงนี้ไหมเนาะอะไรอะไรกู
อันนี้
ข้างในเหรอไปเลยที่กันนั้น
นี่แหละ ได้เลย
ไหนกู
ตรงนี้เด็กได้ตัวใหญ่ไปตรงนี้
จริงเหรอกูไม่ยังมีปลาตัวกู ตอนนั้นกูหลอนเอาไหนตรงไหนกูไปกูพาไป ทางไหนกูทางไหน ไปโอ้น้องหัวกูตัวใหญ่เลยเดี๋ยวไปจับตัวนี้ก่อนลูก
ตัวเมียตัวเมีย
ถือตัวนี้ ใช่กูว่าตัวนี้ เดี๋ยวไปจับหัวกูตัวนี้ก่อนกู ใจเย็น อุ้ยหลายตัวเลย มาลั่นแป๊บนึงนะ
เยอะเยอะ
จับหัวกูก่อนแป๊บนึง อุ้ย มาลั่นแป๊บนึงมาลั่น
ไม่มีประกัน กูผมก็ได้เลย
ครูแป๊บนึงเด็กน้องตายไว้ก่อนนะ
อีนี่พวกอี
เดี๋ยวมาซื้อก่อนมาซื้อก่อนเดี๋ยวจับเอง
ฟังนั่นเลย
เดี๋ยวมาซื้อก่อนเดี๋ยวจับเอง
ใช่ไหมเมื่อกี้
พี่นี่มันซื้อกองให้เรานี่
ครูอย่าแคบครูใจเย็นมึงอย่า
เดี๋ยวพี่เอาที่เอาที่
เจอของดีนะครู
ปิดไหมอ่ะ
ครูอย่าลุกอย่าใจร้อน ลูกถือโทรศัพท์ไว้เป็นไงก่อนนะ
นี่พวกมัน กูฟอง
ต้องมากันเหรอ
ครูอย่าลุกนะครู
แม่
เดี๋ยวมึงขอตักตัวแป๊บเดียว
น้ำลายแม่
ฮะ
นี่น้ำลายเหรอ
ครูใจเย็นนะอย่าแคบนะ
ไม่เก็บไม่เก็บไม่เก็บ
มึงเจอของดีแล้วครู อันนั้นมึงเจอที่มึงดีใจแล้วนี่ โอ้โหครูมันวิ่งเร็วมากเลยว่ะ โอ้วิ่งเร็วมาก
อ๋อใช่ใช่ โอ้แต่ตัว
นี่แหละมันจับง่ายแต่ว่ามันจับยากเนาะ
บางอย่างมีฟองอยู่หรือเปล่า
อะไรครู
ฟองมากัด
ถ้ามีฟองประกาศก็ครูจัดการเลย
ว่าไม่มีตัว
บางนั้นอย่าแคบบางนั้นตายกี่เก็บบ้าง
นี่ดู มันคือหรือ ถึงเปล่าวะ มันนั้นเป็นระดับฝั่งนู้นหน่อย ไม่มีตัวนี่วันนั้น
จับยากมากเลยพี่ มันดูมันง่ายเนาะ นี่มันเจอนี่ ครูใจเย็นครูอย่าลุกนะ
อันนี้คืออะไรตากล้องมังเกียเหรอ
จริงๆครู อย่าลุก
นี่ตากล้องมังเกียเหรอ
ใช่
โอ้ย เปลี่ยนทำอะไรอ่ะจับมานี่นะ
จับหัวกลัวอยู่ครูอย่าลุก
ตัวที่ผมบอกหรือเปล่า
จริงๆครูมึงอย่าเจอของดีเดี๋ยวแป๊บนึงครู
ตัวใหญ่ใช่ไหม
อย่าลุกมึงอย่าตื่นเต้น จริงจริงเดี๋ยวเงี้ยก็จะปาสักแป๊บนึงครูนะ ให้จบคลิปนี้ก่อนนะทุกคนตากล้องถือให้ไหม เห็นเอาจริงไอ้นี่ มันไม่
วัวตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช้ได้เลยครูใช้ได้แต่ว่า บางอย่างนั้นได้พาวิ่งมาแล้วก็มันเสียขานิดนึงครูเหรอ แล้วบางอย่างต้องเอาให้ได้เลยครู มันดำน้ำหมดเลยครูเหรอ ปลามันเก่งอะไรดู ครูใจเย็นๆครูอย่าลุก
หาไม่พบแล้วนะใจเย็นนะ
รอกันก่อนแล้ว
ตอนนี้ผมลุกอยู่คนเดียว
ไม่มีใครพูดอะไรเลยบางอย่างนะ มีแต่บางอย่างตื่นเต้นอยู่ใช่ไหม
ไม่ผมตื่นเต้นครูผมไม่เคยเจออะไรวันนี้ดี
ทางเท้าเหรอบางอย่าง
จริง ฮะ
ทางเท้าเหรอ
ปลาใช้ได้ครูใช้ได้ ปลามันดีครูปลามันดี โอ้ยมันดำเก่งมากเลยครู FC อย่าลุก FC ลูกอย่าลูก เดี๋ยวบังเอียด น้องใจเย็น นี่บังเอียดเต้นบังเอียดเต้นบังเอียดไปน้ำหมดนะ บังเอียดว่าบังเอียดต้องได้เดี๋ยวกูใจเย็นนะแม่แขกนะกูนะ
หางสีอะไรผมช่วยหา
กูทางขวากู
สีฟ้า
ก็ตัวที่ผมบอกใช่ไหม
ใช่มันหลายตัวกูมันไม่ใช่ตัวเดียว
เฮ้ยบังเอียดตัวนี้
ผมเห็น
บังเอียด
ฮะ
ตัวเมียใหญ่
เนี่ยบังเอียดเล่นหลายตัวมัน
บังเอียดเมียใหญ่
มันใจเย็นนะแขก
เมียใหญ่จริง
บางนั้นอย่าลุก บางนั้นใจเย็นบังเอียดเล่นไม่ทันมันหลายตัว
แล้วเมียใหญ่จริงตัวนี้
ฮะ อะไร
เมียจริง ดำแล้ว
ลูกจับได้บ้างไหม เดี๋ยวกูเรียกมันเจอเรามันดำแข็งแรงกู
ต้องรอมันขึ้นเลยมั้ง
ปลามันเก่งปลามันเก่ง
ปลาเก่งแบบนี้
ปลาจับยากกันปลาเก่งกู
จริงเหรอ
ไม่นี่แรงจริง
ไม่มีวิ่ง
บังเอียดไม่ได้ปลาหวิงมาด้วยกูเข้าใจไหม
ตัวนี้ก็พอแค่ได้
โอ้ไม่ได้ปลาหวิง
จับว่าขวามา
อ่ะครับ ใจเย็นลูกเกมเงียบขอแลกทีก่อน
นี่ไงน้องเบานี่เลยที่มันก่อนมาผมมาจับ
ลูกจับได้บ้างไหม อะไรเคยได้ ไม่ใช่มึงตามมากูอันนี้มึงจับได้บ้างไหม
โลกข้างในนู้นยังปากกัดเลยไหม
แต่ลูกใจเย็นนะ
มีเลยไหมปากกัด
กูยังไว้
ดำปื้ดไหม
กูอย่าหายใจ กูอย่าหายใจกูยังไว้
นึกเดี๋ยวเมียใหญ่นั่น
ดำปื้อ
โลกูมันว่ายน้ำเก่งมากเลยกูเหรอ นี่
มาแล้ว
กูบังเอียดดีใจเดียว
เนี่ยนั่นตัวนึงมึงเนี่ย
อะไรลูก
ดีใจเจอ เออไปดิ
กูเองนะ
บัง พ่อจ๋าเนี่ยไหม
เอาไหม
มันดำน้ำมันดำน้ำกู
เนี่ยมาเดินเบา
ตัวนี้ มันดำน้ำเก่งจริง ลูกอย่าเดินมาก่อนลูก
ในนี้เต็มเลย
นี่มันเห็นอะไรอยู่ โอ้จริง
มึงเกียตัวนี้ตัวใหญ่
จริงเนี่ยมันเห็นอะไรอยู่กันไหน
รอ
นี่มันเห็นเดินไม่ทันแล้วครูใจเย็น
รู้ไหม
ไม่ใช่ผมรีบอะไรนี่ไม่ใช่
ครูอย่าลุกนะ
รู้ไหมตักได้เลยนี่
ฮะ
ถ้าไม่ถือ
เดี๋ยวมันใจเย็น
รอคนตอบเลยคนไม่ตอบดีเลย
โอ้โหอะไรมันวิ่งเร็วนะเร็วมันเร็วบอกเห็นไม่ปลาวิ่งมาไหนตัวเองมัน
นี่อยู่ใต้
เออเห็น
นี่
อ่างฟ้าเลยเมื่อกี้
อันนั้นน่ะเออน่ะตัวใหญ่
ไหนเลยกู
อยู่ใต้เมื่อกี้
โอ้เนี่ยนี่หลายตัวเลยกู นี่แต่ว่ามันเร็วกู
ไม่ใช่ที่ผมมันใหญ่กว่านั้นหรอนะเมื่อกี้ตอนแรกอ่ะ
จริง มันหลายตัวกู นี่ไงพวกนี้ช่วยจับเป็นนี่พวกนี้จับเป็นไหม
พวกนี้มันจับปลากัดด้วยพวกเนี้ย
ลูกจับเป็นไหม
รีบลงมาเลย
ถ้าลูกจับไม่เป็นลูกอย่าเดินมาเดินบ้านนะเดี๋ยวมันตกใจ ลูกจับได้ไหม
เต็มเลย
อันนี้ปลามันเต็มแต่ว่าเราวันอย่าเดินมากเพราะเราเดินมากมันปลามัน
โอ้มึงเห็นนะมึงเห็นนะ
ไหน
ไม่ใช่สิไปนู่น
ใช่เดี๋ยวเราต้องนิ่งๆไว้ลูกนิ่งๆไว้อย่าหายใจลูก
อ๋ออันนี้ได้แรงกว่าหลานแล้วนะ
ใช่กูมึงเห็นเอาไปเทสเลยก่อนว่ามันผ่านไหม
เนี่ยผมได้คลิปนึงเหรอ
แต่ว่าปลาเยอะกู
ไอ้เวนไอ้งูเลย
อันนี้ถือว่าเยอะเลยใช่ไหม
เฮ้ยเยอะไป
งู
งูเลย ยังไม่จับออกก่อนไหมไหน
นั่นน่ะอะไรล่ะ
ไหน
ฟังฟังมาแล้ว
ไหน
ป้องทองเหรอ
ทำไมนั่นนู่นว่าเยอะ
ไหนไหน
นั่นน่ะ
งูให้เรา
มันพบงูแล้วเมื่อไหร่
นั่นน่ะ
ไหนพี่
นั่นน่ะนั่นนั่น แรง ว่ามันโป้ย
อ๋องูน้ำงูน้ำลูกออกไปเลยอย่ามาตรงนี้
จ้า
ลูกอย่ามาตรงนี้ตรงนี้เดี๋ยวงูน้ำมันกินฉกเอาไป
ฉกแล้วตายไหมอ่ะ
เดี๋ยวเป็นจัดการเอง ลูกไม่ใส่ไอ้นู้นมันใส่เกือก
เมียด
เกียด
ด้วยระวัง
เกียด
ครับ
งูน้ำอ่ะ
ให้มันอยู่งั้นเลยประโยชน์มัน
ใหญ่ไหมเมียด
ก็หนักกลางหนักกลาง
ทำไมนี่มึงเหยียดกันให้
ใช่ไหมอ่ะ
นี่มันลอยอยู่ให้เรานี่ละ
ถ้าไม่มีหัวโกด้วยเหรอ
กูปลามันเร็วใช่ไหมกู
มีปลากัดไหม มีด้วยเหรอ
เร็วก็มันแรง
บางทีไปดูข้างในไหมเด็กว่ามีหัวโกด้วย
จริงเหรอ
เรื่องไหน
จับไม่
เดี๋ยวมึงเห็นของตรงนี้ตัวก่อนได้ไหมกูมึงเห็นจะเล่สี
ได้ครับบัง
นี่
อย่าลุกลุกนะบัง
กูอย่าลุก
กี้ไปจับอีกแรงเข้าไป
กูอย่าหายใจนะ
เกียด
ตรงไหนต้นกว่าตรงไหนตรงนี้
ทั้งสอง
ไม่ตรงนี้มึงเห็นว่าน่าจะดีกันนะเพราะว่าเห็นเองมึงเห็นจากสีแล้วกูแม่หน้าปลาวิ่งอยู่
นี่
นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่บางอย่าง
ไหนกูไหน
นั่นน่ะอยู่ใต้ตามบ้านแล้วตัวใหญ่นะสามนิ้วได้
ตัวนี้เหรอ 3 นิ้วเลยกู
อันนั้นนั่นนั่นไปเลี้ยเหลาทำให้เหลา
นี่แล้วมึงเห็นแล้วมึงเห็นแล้ว กูไม่ต้องรู้ใจเย็น
จับคนเดียวมันยากเนาะ
ไม่ต้องกลัวบังเอียดไม่พาวิ่งมากูไม่ต้องกลัว
ได้ตัวเมียนี่มึงเนี่ย มึงอย่าได้ตัวเมียนี่มึงเนี่ย
อะไรไปไหนไหน
ไม่เอากลัวเมียลูก
มาสามลง
เลี้ยงมันนี่เหรอ
กูเนี่ยไงเห็นแล้ว กูอย่ารู้ใจเย็นกูอย่าหายใจ
ได้แต่ตัวเล็กมึงเนี่ย
ไม่เอาเลยพี่เอาตัวใหญ่เลย มันดำน้ำเก่งอ่ะปลาแต่นี้กู
10 นาทีเด็กก็เมียด
จริงเหรอ เอาวันนี้วันดี
ถ้ามีวิ่งชิวๆเลยนะ
ใช่ปิดไว้ก่อนทุกคนเดี๋ยวไงจับเสร็จเงี้ยให้ในบนนั่นเดี๋ยว ไงขอให้ได้ดูสีตัวก่อนนี่กู พอมันไม่มีวิ่งเราชนหนักง่ามไม่ได้